ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ คุณหมอพรเทพบอกว่ามีวิธีการจัดการยาฆ่าแมลงในพืชผักผลไม้ที่เวลาเราไปช็อปในตลาดมา เดี๋ยวมาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทย คุณหมออยู่กับมี่แล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่ครับ
คุณหมอคะเรื่องนี้สำคัญมากๆเลย โดยเฉพาะยาฆ่าแมลงตอนนี้นี่คือนอกจากผู้บริโภคแล้วคือเราต้องรู้วิธีการจัดการใช่ไหมคุณหมอ
ครับ ครับใช่
ซื้อผักมาผลไม้สดมาแล้วเราต้องทำยังไง
ครับ คืออย่างนี้ฮะคนไทยเนี่ยนะตายผ่อนส่งโดยโรคมากมาย
อืม ค่ะ
มะเร็งเนี่ยเป็นระดับสองสามเลย
ค่ะ
แล้วเบาหวานความดันพวกนี้เนี่ยสาเหตุหนึ่งเลยสำคัญคือการกินยาฆ่าแมลงเข้าไปในร่างกาย
อืม
เนี่ยมันจะอยู่ในผักที่สวยๆงามๆเนี่ยทุกอย่างในประเทศไทย
ที่ไม่มีรูเนี่ยนะคุณหมอผักที่ไม่มีรู
อ่า แล้วบางทีเราไปซื้อผักปลอดสารเนี่ยมันก็มาปนขายเพราะว่าต้นทุนมันถูกกว่าเยอะ
ค่ะ อืม
พอปลูกอย่างนี้แล้วแมลงมันไม่กินเพราะว่าแมลงมันยังตายตัวเล็กๆเราเราไม่ตายได้ไง
ค่ะ
แล้วในส้มนี่นะทุกลูกเลยนะยาฆ่าแมลงอยู่ที่เปลือกนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกลูกแกะมานี่เราไม่รู้เราเราแกะแล้วมือเราเปื้อนยาฆ่าแมลงที่เปลือกมันอะหยิบเข้าปาก
ค่ะ สัมผัสเนาะคุณหมอ
อ่า แล้วก็ฝรั่งนี่ไม่มีใครปอกเปลือกออกหรอก
ทานแบบนั้นเลย
อ้าวสวยๆงามๆเนี่ยแมลงยาฆ่าแมลงบานเลยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
กรอบกรอบ ค่ะ
ฉะนั้นเราก็จะต้องมาจัดการเอามันออกไปให้มากที่สุดก่อนแต่ก่อนจะไปคุยว่าออกอย่างไรนี่นะเรามาดูคนที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือคนที่เป็นเกษตรกร
อืม ค่ะคุณหมอเนี่ยเราสัมผัส
เกษตรกรเนี่ยสัมผัสโดยตรงเลยนะเพราะเป็นคนพ่น
อืม ค่ะ
ผสมพ่นแล้วก็อยู่กับมันเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าชาวไร่ชาวนาเกษตรท่านเป็นปลูกผักปลูกผลไม้แล้วฉีดยาฆ่าแมลงนะถ้ามีอาการดังต่อไปนี้รีบไปโรงพยาบาลเลยนะ
อืม ค่ะ
มึนงงตาพร่ามัวคลื่นไส้อาเจียนแสบตาจะหมดสติรีบอาบน้ำทันทีแล้วไปหาหมอเลยนะหมอต้องให้ยาแก้
ค่ะ อืม
ทีนี้มันนานกว่ามากกว่านั้นมันก็จะทำให้ชาวไร่ชาวนาซึ่งมีประมาณสิบสามต่อแสนประชากรนะที่ป่วยในโรคนี้นะ
ค่ะคุณหมอ ก็คือสะสมในร่างกายด้วยนะคุณหมอ
นั่นเนี่ยชาวไร่ชาวนาเราประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสาม คนในแสนคนนี่เยอะนะ
อืม
ถ้าเขายังไม่รู้ยังทำงานอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ปิดจมูกไม่ปิดผิวหนังดีๆนะต่อมาเขาก็จะก่อเป็นเบาหวาน
ค่ะ
เป็นอัมพาตเป็นมะเร็ง
อืม
ทีนี้คนเราเนี่ยซื้อมากินก็จะเป็นตามเขาแต่ไม่เป็นมากแบบตาผ้าหมดสติอาเจียนพร่ามัวใสไม่เป็นอ่ะ
ก็คือไม่ได้โดยตรง
แต่ว่าจะเป็นอะไร
ค่ะ
เบาหวานความดันขึ้นเพราะว่ามันกระตุ้นทำให้เส้นเลือดเราอักเสบตลอดเวลา
ก็มี ค่ะ
ทำลายระบบในร่างกายเราทีละน้อยทีละน้อยแล้วที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือเป็นมะเร็งมะเร็งเต้านมทุกชิ้นนะเราตัดมานะนะเอาไปตรวจนะเจอยาฆ่าแมลงทุกชิ้นเนื้อเลยพอกินเข้าไปปุ๊บมันก็ไปเก็บสะสมตรงที่มีไขมันเยอะๆคือเต้านมผู้หญิงเต้านมผู้ชายด้วยก็ก่อให้เกิดมะเร็งเต้านมก่อให้เกิดมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งตับเพราะฉะนั้นเราต้องระวังอย่างมากเลยนะ
อืม ค่ะคุณหมอ ฟังแล้วน่ากลัวเลยนะคะคุณหมอ
น่ากลัวมากคือบ้านผมนี่ไม่กล้ากินผักแบบประเภทสวยๆงามๆเลย
ส่วนใหญ่คุณหมอก็ปลูกเองใช่ปลอดสารอืมค่ะ
ก็ก็ปลูกเองฮะปลูกเอง ทีนี้ถ้าเราเลือกไม่ได้
เลี่ยงไม่ได้คุณหมอจะมาปลูกแบบคุณหมอพรเทพก็ไม่ได้
เลือกไม่ได้ก็ ไม่ได้ไม่มีบ้านก็ไปซื้อผักที่ปลอดสารโครงการหลวงอ่ะดีที่สุด
ค่ะ อืม
เขาปลูกในมุ้งทีนี้ผมก็เชิญชวนเกษตรกรนะช่วยการปลูกผักในมุ้งแล้วก็มีสัจจะไม่หลอกประชาชน
ค่ะ ค่ะ
เรามาขายแล้วขายแล้วมันจะได้ราคาดีขึ้น
ได้บุญด้วยนะคุณหมอ
อ่าทีนี้สำหรับผู้ที่ไม่มีโอกาสงั้นไม่รู้จะซื้อมาแล้วไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันปนไม่ปนเปื้อนอ่ะ
ค่ะ
ผักทุกชนิดก่อนจะเอามากิน ผมจะแช่ก่อน
คุณหมอมีวิธีการแนะนำอะไรบ้าง
อ่ามีมีวิธีการแช่อยู่สามอย่างนะอันนี้คุณนี่อันนี้อันนี้น้ำส้มสายชู
ค่ะ นี่เลย
ทุกยี่ห้อเลยแต่ว่าผมจะใช้
ค่ะ
คิว พี เพราะเขาเข้มข้นแล้วก็ผลิตโดยคนไทยนะครับ
ค่ะคุณหมอ
โรงงานของคนไทยหรือเกลือ
นี่
เกลือในห้องในครัวเรานี่แหละเกลือนี่แหละเกลืออย่างเงี้ยเกลือแกงเนี่ย
ค่ะ
หรือ ผงฟู
เบกกิ้งโซดา
นะ ผงโซดา
ค่ะ
อ่าเขาเรียกเบกกิ้งโซดานะผงฟูเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
ก็คือหาซื้อได้ทั่วไปเลย
หาซื้อได้แล้วเก็บอยู่ในห้องครัวเราเนี่ยเบกกิ้งโซดา
ค่ะ
ผมก็จะเอามาแช่ผักผลไม้จะแช่แล้วช่วยยังไงบ้างอันนี้จะแช่แล้วกำจัดยาฆ่าแมลงออกได้ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอคะคุณหมอ
แต่ต้องแช่เกินยี่สิบนาทีนะ
อืม
หรือน้ำส้มสายชูเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เกลือเท่ากับน้ำส้มสายชูใกล้กัน
เวลาในการแช่ก็เท่ากันไหมคะคุณหมอ
ครึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีขึ้นไปนะ
ยี่สิบนาทีขึ้นไปนะคะ
ทีนี้วิธีการแช่คือ แช่เสร็จ แล้วมาล้างน้ำออก ทีนี้เวลาเราแช่แล้วล้างน้ำออกนี่
อ๋อ
เบกกิ้งโซดานี่มันจะทำให้อาหารมันเปลี่ยนรส
ก็คือจะมีผลด้วยใช่ไหมคะอืม
เปลี่ยนรสชาตินิดนึง ผมก็ไม่ค่อยชอบแต่ว่ามันก็ดีที่สุดบางครั้งเราก็ต้องใช้
ค่ะ
เกลือนี่ก็ถ้าไม่มี อย่างอื่นอะไรก็ใช้เกลือเพราะอยู่ในห้องครัวมีอยู่แล้ว แต่ดีที่สุดเลยคือน้ำส้มสายชูเพราะว่า เขาทำให้รสชาติผักสดขึ้น
อืม
มันอยู่ในน้ำสลัดทุกชนิดเราต้องน้ำใช้น้ำส้มสายชูในสลัด
บางคนบอกว่ากรอบขึ้นด้วยนะคะคุณหมอ
กรอบขึ้นแล้วหอมอร่อย
ค่ะ
ถ้า มีทางเลือกเราก็จะใช้น้ำส้มสายชู
อืม
แล้วมันก็ไม่ต้องล้างออกกินได้เลย
เหรอคะ
ถ้าเกลือ
ต้องล้างนะคุณหมอ
ล้างออกเพราะว่าเดี๋ยวความดันขึ้น
เค็มเกิน
เบกกิ้งโซดาก็มี
<chuckles>
รสชาติเปลี่ยนนิดนึงแต่ว่าสูตรมันจะไม่เหมือนกันนะเอาเรามาเริ่มตรงนี้ก่อนทั้งทั้งหนึ่งลิตรน้ำหนึ่งลิตรนะ
ค่ะ คุณหมอ เริ่ม เริ่มจากอะไรก่อน
ใช้น้ำส้มสายชูเนี่ย
ค่ะ
ประมาณสัก สามช้อนชาสามถึงสี่ช้อนชานะ
สามช้อน ขออนุญาตคุณผู้ชม
ก็แพงหน่อยนะเพราะว่าเราเราต้องลงทุนกับชีวิตเรานะครับ
ค่ะ ฝรั่งด้วยค่ะ
อะไรที่เราจะกินส้มเราไม่กลัวเปลี่ยนเปลี่ยนรสเราก็เอานี่เลยประมาณสองลิตรก็ใช้อันนี้อันนี้ใช้แค่สามช้อนอันนี้
อ้าว สามช้อนนะคะ
สำหรับน้ำสองลิตรนะ
นี
เพราะว่ามันเข้มข้นนะครับ
่
สมมติว่าเราแช่ผ่านไปแล้วเนี่ย สักยี่สิบนาที
ค่ะ
นะท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่นะ
หน่อย ค่ะ
เวลาแช่พวกเหล่านี้ก็เอามือถูๆหน่อยนะเพราะฝุ่นมันจะได้ออกไปด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วสำคัญที่สุดคือ เสร็จแล้วอย่าลืมล้างมือด้วยเพราะยาฆ่าแมลงติดมือเต็มเลยนะ
ค่ะ เทคนิคก็คือเวลาล้าง ล้างน้ำตรงนี้เสร็จแล้วก็คือเอาไปพักให้แห้ง แล้วก็เราก็สำหรับจัดจานจัดอะไรให้ทานได้ปกติเลยนะคะคุณหมอ
ใช่อันนี้ก็เหลือเดี๋ยวพอพอล้างนี่เสร็จแล้วผมว่าจะปอกกินอย่างสบายใจเพราะว่ายาฆ่าแมลงถูกกำจัดไปแล้ว
ค่ะ
ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เพราะว่าเป็นเบกกิ้งโซดานั่นเองค่ะ
เบกกิ้งโซดา
คุณหมอ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆ คุณหมออยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมไหมคะว่าถ้าสมมุติว่าเรื่องของการขั้นตอนที่อย่างที่คุณหมอบอกก็คือมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ในการจัดการแต่เรื่องของการดูแลสุขภาพฝากอะไร
ครับครับดูแลสุขภาพดีดีที่สุดก็คือเราเลือกซื้อจาก
ค่ะ
ผัก ที่ปลอดสารก่อน
อืม
ที่มียี่ห้อ แล้วผมก็ยอมเสียเงินจากโครงการหลวง อ่ะหรือดอยคำอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะให้ผู้ที่ค้าผักในเมือง ไปซื้อผักปลอดสารมาแพ็คอย่าไปโกงชาวบ้านนะเราจะได้ยี่ห้อเราจะได้มีคนการันตีก็จะมีตัวคิวของกระทรวงเกษตรที่บอกว่าปลอดสารเราซื้อก่อน
ค่ะ
ถ้าไม่ได้เราก็พยายามซื้อผัก ที่คิดว่าเราเนี่ย จะได้ผักที่ไม่ปลูกในบริเวณที่ยาฆ่าแมลงเยอะผักสลัดหลายอย่างปลูกในน้ำแต่ว่าเราก็อย่ากินบ่อยเพราะเราก็ได้
อืม
พวกสารเคมีปุ๋ยเข้าไปปุ๋ยเคมีเข้าไปนะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญมากๆที่สุดของมากๆก็คือว่าสารเคมีเหล่านี้เนี่ยเวลาถูกความร้อนมันจะสลายไป
อืม
เพราะฉะนั้นก็ก่อนจะกินก็เอาไปผัดถ้าเราไม่แน่ใจว่ายาฆ่าแมลงมีหรือเปล่าหลังจากแช่แล้วเราไปผัดถูกความร้อนนิดนึง
ค่ะ
สารเคมีที่ยังหลงเหลืออยู่สักห้าหรือสิบเปอร์เซ็นต์มันจะสลายไป
อืม
แล้วไม่เป็นอันตรายไม่เป็นมะเร็งนะครับ
ค่ะ วันนี้คุณหมอพรเทพบอกทั้งเคล็ดลับเรื่องของการเลือกผักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักปลอดสารหรือว่าใครที่ไม่มีเวลาปลูกเองก็ยังสามารถไปช็อปที่ตลาดมาได้ แต่ขั้นตอนที่มีกับคุณหมอพาทำเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมนำเทคนิคนี้ไปปรับใช้สุขภาพดีแล้วก็ร่างกายแข็งแรงแน่นอน วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป